พิกัดลับคาเฟ่ชลบุรีที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากมาร้านเดียวคือเมมเต็มไปเลยค่ะอาหารคาวหวานคือมากันครบ
มา อ่ะ ดูอย่างซี่โครงยักษ์อันนี้ดิจึ้งมาก3ใบแดงนิดๆเท่านั้น
แถมยังได้ลองคั่วกาแฟเองด้วย
อ่ะร้านลับไม่ลับดูจากทางเข้าได้เลยแม่
ร้านนี้ชื่อว่าโรงคั่วกาแฟ hi - cafe
คือเป็นร้านที่ไม่บอกต่อไม่ได้จริงๆอ่ะ
เรารู้สึกว่าไม่มีที่ไหนครบเท่าที่นี่อีกแล้ว
มีมุมถ่ายรูปที่น่ารักเยอะมาก
ขนมของหวานเค้กก็มี
เราไม่ได้มีแบบกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะมีเพียบเลย
มีที่นั่งหลายโซนห้องแอร์บ้าง outdoor บ้าง
ไปเริ่มที่อาหารกันก่อน
เขาจะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารไม่ไทย
แล้วดูเขาจัดเสิร์ฟมาให้ดีน่ารักมาก
เขาจะเสิร์ฟกระด้งมาบนอาหารแบบนี้ อย่างอันนี้คือเซตส้มตำไทยหมูแดดเดียว
ได้มาทั้งส้มตำไทยไข่เค็มหมูแดดเดียวแล้วก็ข้าวเหนียว
เซตใหญ่เลยนะส่งใบแดงหน่อยๆ
อันนี้เซตข้าวหมูกรอบผัดพริกขี้หนู
คือทุกจานอ่ะเขาจะมีผักสดผักสลัดมาให้กินคู่ด้วยนะคะ
บอกได้เลยว่าที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ทำอาหารอร่อย
และนี่ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ที่อื่นคือมีแบบหนึ่งแบงค์ม่วงขึ้นไปอ่ะ
แต่ที่นี่3ใบแดงนิดๆแล้วมาแบบจานใหญ่มาก
เบอร์เกอร์อันนี้ชื่อว่าคอนโดเรดเบอร์เกอร์เป็นคอนโดจริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าสูง
ๆมา อันนี้ไม่ถึง2แบงค์แดงนะมีพิซซ่าด้วยอันนี้เราสั่งมาเป็นหน้าเปปเปอโรนี่
จ๊ะ ต้องกินตอนที่เขาเสิร์ฟมาใหม่ๆร้อนๆนะคะชีสจะยืด
มาก
นอกจากของกินหนักๆแล้วเขาก็ยังมีของกินจุบจิบด้วยนะ
ที่เราสั่งมากินก็จะมีไก่ทอดนิวออร์ลีนแล้วก็ถุงทองไส้กุ้ง
แล้วเสิร์ฟมาในหาบแบบนี้เก๋สุดๆ
มีความ create ใส่ใจเอาไปเลย10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
มาดูในฝั่งของขนมค่ะไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ขอเริ่มกินที่
ที่ toast ก่อนเลยกันนะเพราะว่ามีไอศครีม
เป็น toast ที่ชิ้นใหญ่เลยขนมปังนุ่ม
มีความหอมเนยหอมน้ำตาล
ตอนนี้เป็นหน้าทุเรียนอะเนาะก็ต้องมีเค้กทุเรียน
เค้กแต่ละตัวของที่เนี่ยมีความสวยแล้วก็น่ารักอะ
คือใครที่จะมานั่งกินเค้กสวยๆชิลๆถ่ายรูปเอาคอนเทนต์นะคะได้เลย
แล้วราคาดีมากทั้ง toast แล้วก็เค้กไม่ถึงร้อย
ในส่วนของเครื่องดื่มมีทั้งไม่กาแฟแล้วก็กาแฟ
ทุกคนเครื่องดื่มอร่อยยิ่งอันนี้เป็นกาแฟนะเลิศ
สมชื่อโรงคั่วกาแฟจริงๆค่ะ
และอันนี้น่ารักมากตื่นเต้นนะอยากทำเซ็ตคั่วกาแฟ
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องเอากระทะทองเหลืองเทลงไปคั่วในเมล็ดกาแฟ
อันนี้จะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มก็แล้วแต่ใจเลย
จากนั้นก็มาคัดเปลือกออกค่ะแล้วก็เอาไปบดกัน
พี่แบงค์คือ joy มากหลุดเข้าไปในโลกของกาแฟแล้วเรียบร้อย
เซตเนี้ยเขาจะเป็นการสกัดกาแฟแบบ moka pot นะคะ
แล้วพี่แบงค์ก็ทำ
ออกมาเป็นอเมริกาโน่ค่ะ
หนึ่งเซตก็จะได้มา
2แก้วแบบนี้เราจะกินแบบร้อนหรือว่าจะกินแบบเย็นก็ได้
พิกัดนะคะร้านนี้จะอยู่ระหว่างบ้านบึงกับพานทองนะ
คนแถวนั้นจะเรียกบริเวณนี้ว่ามาบไผ่
ห่างจากบางแสนประมาณ
30 นาทีค่ะใครที่ตามไปนะต้องประทับใจแน่นอน
พอที่เราไปอ่ะก็ประทับใจมาก
คือเป็นร้านที่มากันได้ทั้งครอบครัวและจะ happy ทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
กดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แล้วไปกันได้เลยนะ